สวัสดียามเย็นวันนี้คุณกดไลค์หรือยังนะ แล้ววันนี้เราจะพาคุณหมอมาเล่น Roblox ครั้งแรกกัน จะเป็นยังไง ไปดู
อุ๊ยอุ๊ยตกใจ
อืม
<laughs> มาเรามาอยู่ใน Roblox กันนะคะทุกคนในรอบนี้เรามีเรามีใครมาเล่นบ้างนะ
อุ๊ย
<laughs> อะไรอ่ะ
อะไร แล้ว
จริงๆป่ะคือ skin พี่มูนอ่ะเหมือน skin เหมือนแม่หนูที่หนูเคยพาแม่มาเล่น Roblox แล้วเป็นแบบนี้ด้วยเลยอ่ะ
จริงเปล่า
ใช่ skin เหมือนแม่หนูเลย
อ๋องั้นไหนลองเรียกหม่าม้าสิคะ
<laughs>
ทุกคน แล้วแล้วอยู่
นี่เลย
ๆ ก็มีเสียงรถตำรวจหวอ ๆ อะ
มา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 ค่ะ
เก่งมาก
เรามีแต่งตัวใน Roblox อยู่อะ
แต่งตัวเหรอ
ใช่ก็คือพี่หมอต้องกดกดออกก่อนกด อี เอส ซี แล้วกด leave เลยโอ้ยสวย
อืม
อืม อืม
เฮ้ย
กลมกลมเลย
<chuckles> กลับ
อืม
มาแล้ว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 เกิดมาในรถเข็น
มีเนยด้วย มีมีเนยด้วย เนย
มาพี่หมอเริ่มจากการ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เป็นการเดินนะคะ
ได้เลยได้เลยพี่เดินเก่งมาก
แล้วก็ spacebar กระโดดใช่อ่ะ
ฉันโดดเก่งมากฉันโดดเก่งมาก
ใช่ มีแค่นี้ค่ะไปกันเลยดีกว่า
<giggles>
พี่แฮมสเตอร์เกาะไหล่พี่หมอด้วย
เดินทา
อุ๊ย
ง
อืม
ว้าย
<laughs> กันหมด
อันนี้คือเริ่มยัง <chuckles>
ร เริ่มแล้วค่ะตอนเนี้ย
ไปเลยวู้ฮู้
เออ
เหมือนว่าจะ เหมือนว่า
ออกได้แล้ววู้ฮู้เย้ใน
นี่มัน
ที่สุด
นี่มันสวนสัตว์เหรอ
อุ๊ยอุ๊ย
พี่หมอมานั่งหน้าเลยค่ะพี่หมอนั่งหน้าสุดเลยค่ะ
อืม
นานสุดอ้าอ้า <laughs>
อืม ดูจะไม่รอดอะ Let's go
<giggles> เฮ้ยพี่พี่ขึ้นได้พี่ขึ้นได้พี่ขึ้นได้
ไปด้วยกัน
โอเค
อาไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่พี่หมอมานั่งหน้าสุดนะคะพี่หมอจะเป็นคนขับ
ๆ ๆ
เฮ้ยทัน
จะไปไหน
ปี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 โอเคโอเคพี่หมอมาเลยค่ะพี่หมอเปลี่ยนที่เลย
ทันทันทัน มาได้
พี่หมอไม่เสร็จโอเคพี่หมอโอเคพี่หมอเดินเดิน
อุ๊ย
เกิดอะไรขึ้น
หน้าเลยค่ะเดินหน้า
เดิน
เกิด
คือการ
หน้า
อะไรขึ้นในโลกใบนี้
เดินหน้าแล้วก็กดถอยหลังตัว
เออ
S ก็คือเป็นงานชะลอความเร็วนะคะ
อ่าฮะไม่ต้อง
ถ้าเราขับเร็วเกินเราก็จะแหกโค้ง
อ่า
แบบนี้อ่ะ
<chuckles> เอาอย่างเงี้ย
แบบนี้ โทษนะคะผู้ใหญ่
อุ้ยแล้วทำไมมีวัวห้อยมาด้วยอ่ะ
ของหนูเองสัตว์เลี้ยงหนูเอง
<chuckles> เป็นสัตว์เลี้ยงน้องแป้ง
อ๋ออุ้ยเซจะร่วงแล้วเซจะร่วง
อืม ฮะ
เก่งมากเออเซไม่ร่วงเหรอโอเคเก่งมาก
ไม่ร่วง
เก่งมาก
เก่งมาก ว้าว ว้าว ๆๆ
เฮ้ย
เฮ้ย ๆ เหมือนจะร่วงจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ๊ย บ๊ายบายพี่หมอ
พี่หมอพี่หมอระวังพี่หมออย่าตายนะพี่หมอนิ่งไว้รอกู้ภัยมาช่วยก่อนกู้ภัยเจอรี่กำลังมาพี่หมอเห็นไหมกำลังมาช่วยพวกเราแล
พี่ยังอยู่
โอ้ย
้วช่วยด้วย
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะนี่มันแบบรู้สึกอยู่ในแบบ real Roblox แล้วอะ
น่ากลัว
ต้องต้องทำเสียงแบบนั้นใช่ป่ะน่ากลัว
ช่วยด้วย สอนอะไรเนี่ย สอนอะไรพี่มูนเนี่ย
น่ากลัวจังเลย
ทุกคน แล้วคือเราหัวล้านไงตอน นี้
ไหน
<chuckles> อุ๊ย
โอเคนี่คือเหล่าผู้เข้าแข่งขันแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปตรงนั้นก็ได้ค่ะถ้าเราพร้อมเล่น
อืม
อือหือ
เมื่อไหร่ให้เราเดินเข้าไปในห้องนู้นถ้าจะแป้งมากระโดด
หนูค่ะหนูค่ะหนู
สรุปเขากระโดดตามอุปทานหมู่
น้อยเชียว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
น่ากลัว
พี่มูนอย่า ได้โปรด
น่ากลัว
อุ๊ย
อุ้ยอันนี้เลยเหรอ
โกโกวา
Oh my god Oh my god Oh my god น้องแป้งอยู่ไหน
ระวังคนผลักด้วยนะคะ
อยู่ซ้ายครับ
ไปค่ะไปค่ะหยุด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 
ใครตายมั่ง กรี๊ดเลย
เดี๋ยว
โกโกวาโกวาจิพิลาสุมิดา
Oh my god
โกโกวาโกวาซีพิลาสุมิดา
Oh my god เก่งมาก
มีคนมีอารมณ์ร่วม อ๋อ
เฮอ
เย้ ผ่านแล้ว
เย้เอ้ยเรารอดอ่ะเรารอ่ดเรารอด
นี
เย้นี่มีเงินหล่นลงมาแล้วเกมเอาแกะน้ำตา
หมูออมสิน <clears throat>
ลแกะน้ำตาลให้เลือกเลือกเลยเลือกเลย
Oh my god
โอ้โอ้โฮ
เฮ้ย
อุ้ยได้
ได้อันที่ง่ายที่สุดเสียด้วย <chuckles>
ได้อะไรอ่ะพี่ได้วงกลม
ได้ร่ม
ได้ร่ม
เฮ้ย
<chuckles> ได้ร่มเหมือนกัน
ยังไงอ่ะมีเวลากำหนดใช่ปะค่อยค่อยๆทำได้เลยนี่
<chuckles> เป็นไร
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออชิวชิวชิวๆๆผ่านแล้ว
เออ แม่งเอ๊ย อย่านะ
ผ่านแล้ว
โอ้ย
<chuckles>
อย่าขำดิ
<laughs>
เราร่มแตกไปนิดหนึ่งแล้วเนี่ย
ผ่านแล้ว
เก่งมากเก่งมากเก่งมากได้ได้เก่งมาก
เฮ้ยแบบ
ผ่านแล้วผ่าน
เก่งมาก
ยืนบังยืนบังยืนบัง
แล้วซ่าเลย
กลับมาหาบาบากลับมาหามามา
มาแล้วค่ะมา
โอ้
<chuckles>
มามาค่ะมามาแล้วค่ะ
โอ้เก่งมาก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 
แหม นี่เรียกชินปากเชียวนะ
<laughs>
อุ๊ยอุ๊ยระวังนะคะนี่มันตีกันได้พี่หมอระวังนะพี่หมอพี่หมอจะมีอาวุธในมือพี่หมอสามารถกดเลขสองเพื่อเป็นการถือมีดขึ้นมาได้แต่พี่หมอไปหลบมุมก็ได้ค่ะหนูจัดการใครมาตีเดี๋ยวจะโดนเอาคืนให้หมดอะ
หมดแล้วเหรอ ฮะ
เราอยู่กันแบบสันติดีกว่า โอ๊ย หมู
อุ้ยเกมไอ้นี่สามสามเดินสามขาปะเดินแบบใช่
อะไรอะ
อ๋
ไหม
ฮะ เดินไงไม่เคยเล่น
อ
ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เราจะได้คู่กันปะหรือว่ามันสุ่ม
มันสุ่มค่ะ
สุ่มเนาะ
อุ้ยอุ้ยได้
อ้าวพี่
อุ้ย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วย
แป้ง
อุ้ย
กันสามคนเลยเรียงกันเลย
เออดี ๆ ๆ
กดคลิกซ้ายค้างเพื่อเป็นการเลือก power
อ่ะฮะ
อ้าว ผ่านเลย
ปัง
ได้แล้วเย่
เพียงอ่ะ
พี่หมอได้ไหม
ปึ๊บ
เออเออผ่านแล้ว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 
ปังอุ้ยเทคเดียวผ่านโอ้โหง่ายจัดจัดจัด
โอ เอ็มจี
ยืนเป็นกำลังใจให้ได้แล้วเย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
่
แย่แล้ว
อุ้ยตายละ
เหมือนเหมือนเกมตกปลา Stardew อะเธอ
ฮึบโอเค
ได้ไหมอะ?
เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สวยงาม อันนี้ลูกข่างค่ะ
อุ๊ย อ้าว เวรกรรม
ได้ไหม
อุ้ยได้เลยเหลือไอ้สุดท้ายแล้วดอกดอกตะกร้อเอ้ยไม่ใช่ดอกอะไรนะ
อือ เจาะให้มันเป็นสีเขียวก่อนแล้วค่อยกดอะ อันนี้อันสุดท้ายคืออะไรแล้วนะ
โอเค
ลืม อ๊ออ๋อผ่านแล้ว
ฮึบ ฮึบ
ได้แล้ว
ก็คือผ่านโอเค
ฮึบฮึบเอ้ยผ่านแล้ว
เย้
อืม
ง่ายจัดจัดจัด
โอเค
เออชิลเวอร์ชิลเวอร์
เออมันสนุกดีเนาะ
เออ
อุ้ยเหลือสิบหกคนเองเหรอมีเงินรางวัลสามล้านสามแล้ว
ตายละ เอ้ยได้
อืม
อุ้ย
ได้จริงปะ <laughs> เราจะได้จริงปะ
อืม ไม่จริง <chuckles>
ได้ใจ วิเกม กระจกหก
Oh my god
โอ้โฮ
ด้าน
อันนี้เราน่าจะ
โอ้โฮ
เออ ชิบหายแล้ว
อัน
<clears throat> อืม
นำมาเลย
<chuckles> ใครดี
หัวเรียบอะ
<chuckles>
ไม่ เคซ้ายไปเลยชิปปี้ชิปปี้ฮอกกี้ซ้ายเปิดเพลงแล้วก็ไปดิ
<laughs>
เอ้ยบอกแล้วว่าซ้ายก็นี่ไงไม่เห็นจะเชื่อเลยตามแท็กติกเกมมันต้องซ้าย
เอ๊ย ซ้ายแน่นะพี่ พี่ไปเลยนะ พี่ไปเลยนะพี่ไปเลยนะ
พี่พี่หมอไม่ได้ค่ะพี่หมอพี่หมอไม่ได้ค่ะพี่หมออยู่ด้วยกันก่อน <laughs> ไม่ขอโทษดูมีคน
<laughs> เอ๊ย
อุ้ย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 โอเคเขา
อุ๊ย
test ให้เรา โอเคเขา test ให้เราอีกแล้วเหลือแค่สี่แผ่นเท่านั้น
เขาไม่ได้เทสให้เรา เขาไม่ได้เทสให้เรา
เดี๋ยว
เราก็จะเราจะ
คุณเซเว่นไดไปสิ
เหลือเรา สามคน <laughs>
คุณเซเว่นไนน์คุณรักเราจริงหรือเปล่า เซเว่นไนน์ go go เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยอด
เฮ้ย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 
สุดยอดจริงๆ
เก่งมาก เก่งมาก
เฮ้ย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 สองแผ่นเท่านั้นใช่ทำถูกต้องโอเค
อุ๊ย <chuckles>
โอเค เออ
เหลือพวกเราสามคนไม่เป็นไร
แป้งบอยเธอนั่นแหละ
ฉัน
แล้ว
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนตัดสินเอง
เธอต้องไปแล้วล่ะ คุณเซเว่นไนน์ขอบคุณนะครับ
ใครขำจัดจัดเมื่อกี้พี่หมอเลือกมาแล้วก็ เมื่อกี้ยังขำค้าง
พี่ไปเอง เดี๋ยวพี่ไปเอง
ไม่ไม่พี่หมอไม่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 พี่หมอซ้ายหรือขวาพี่หมอเลือกให้หนู
ซ้าย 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 ซ้าย
ซ้ายนะพี่หมอได้เลย
ซ้าย
ว้ายเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย รอด
รอดเฉย
ขวาขวา
ไป ไป เอ้า พี่หมอ เอ้า พี่หมอ
<laughs>
ไม่นะ อีกแค่ขั้นเดียวเอง
บาย
ไม
ออน่นี่มา
หยุม หยุมหัวนะ
ข้ามมาสิอ่ะข้ามมาสิข้ามมาสิดูสิว่าใครจะต่อยเก่งกว่ากัน
เฮ้ย แต่น้องแป้งจะหยุมน้องเซไม่ได้นะ เขาไม่มีผม
เฮ้ยยาก
ร้ายแรงมากนะ
<laughs>
ไหนเราสิเราถ้าถ้าเรา
แล้วเขาต่อยยังไงอะ
ร้ายแรงมาก
ไม่ไม่ไม่สู้กันจะเป็นยังไงสามสองหนึ่งชนะเย้
ตุยคู่เปล่า? อะฮะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่หมอคือคนไหนกันเนี่ย
นุ่งนังนุ่งนุ่งเง นุ่งนังนุ่งนุ่งเง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยห้าคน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 
ห้าคน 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 วิ่งตามพี่แป้งไปเลย โอเค ห้องนี้สามแล้ว
ห้าคน
สาม
สี่ห้า เอ้า เกินแล้วเนี่ย
ใครหนึ่งสองสามสี่ออกออกใครออกใครก่อนออกหนึ่งสองสามสี่ออกไปหนึ่งโอเค
เกิน ห้าครบ
ห้าห้า
ๆ ๆ ๆ Oh my god <chuckles>
งงงงเง
อ่ะ
งงงงงงเงสองสองต่างคนต่างไปเลยนะ
โอ้สองเหรอ เอ่อโอเคงั้นเดี๋ยว
พี่หมอมาพี่หมอนี่พี่หมอใช่ไหม
นี่แล้วกัน
ใครใครออกไประวังพี่หมอระวังผักนะออกไป
แล้วบอกมาได้เปล่า <chuckles>
พี่หมอหนูจะเสียสละ ไอ้พี่หมอเหลือไหมนะพี่หมอออนเน่
เกิดอะไรขึ้น
ออนเน่
เกิดอะไรขึ้น ใคร ใครตาย
ไม่ ไอ้เวรเอ๊ย
ฮะ พี่หมอ
ไอ้
พี่หมอ พี่หมอพูดว่าไอเวนเอ้ย พี่หมออยู่ไหนแล้วอ่ะ ตายแล้วเหรอ
ห้าคน้
โอ เขียวๆๆๆเขียวๆอุ๊ย
มาห้องเขียวห้องเขียวห้องเขียวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่โอ้ยโอเคอุ๊ยเขาออก
อุ๊ยเขายอมออกไปเองเลยอ่ะ
โอ๊ย น้องไปก่อนเลย
ให้เลย ดีจัง
โอ๊ย ทำไมฉันโดน <chuckles>
อ้ออ้อออนนี่ออนนี่ ไม่อุ้ยจะตายน้องออนนี่ออนนี่พี่หมออยากไปเล่นเกมอันนี้ต่อหรือว่าอยากจะไปแต่งตัวฮะ
อา
ไปแต่งตัวดีกว่า
โอเคแต่เดี๋ยวเรารีบกัน
เออ
เออ
เลยอันนี้คือเราเดินไปแต่งตัวได้เลยค่ะมีเปลี่ยนสีพงสีผิวตามแบบไปนั่งเก้าองเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อันนี้ธีมคือ Dress to Impress แสดงว่าแต่งน่าจะแต่งอะไรก็ได้ที่แบบ
อ๋อ
ให้มันเลิศประทับใจ มาแล้วได้เวลาโหวตแล้วฮะ
Oh my god ฉัน ฉัน
สวัสดี
นึกว่าใครจะ
ธรรมดา
ครับ
สวยสุด
มากเลยอุ๊ยน่ารัก คนนี้น่ารัก คนนี้น่ารัก เอาไปเลย ห้า คะแนน
เอาไปเลย หนึ่ง เดี๋ยวชนะเรา
หุยน่ารักจังดูแบบว่าสาวกรุงมากเฮ้ย
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้โฮ ว่ายมาเลย
ว่ายน้ำมาเลย
โอ้โฮ ถ้า ถ้าไม่ให้ ห้า ดาวนี่คงกระไรอยู่
อุ้ย
อุ๊ย พี่นี่
น่า
อุ๊ย
รักจังให้ห้าล้านดาว
ไหนบอกว่าแต่งไม่ โอ้โฮ พี่มูน
อุ้ยโหท่าด้วย
เออ โพสท่า <chuckles> เหมือนพี่ไหม เหมือนพี่เปล่า
เฮ้ย
คุณหนู ไม่
Oh my
เฮ้ย
คุณหนู
god
เฮ้ยทำไมทำ
ไม่นี่ผมเลย
ทำไมคุณทำหน้าซิกมา
ไม่ไอ้นี่ผมเลยนะครับเนี่ย
น้องเซ น้องเซแก้ม <chuckles>
เก่งจ้ะ เออหน้าหมด sigma sigma boy
สวัสดีครับ
ซิก
โอ๊ย
แม่งเอ้ยอะไรวะทุกคนแต่งกันเข้มจัดหนูคนเดียว
Oh my god
เฮ้อ
คนที่เต็มกว่านี้ไม่มีแล้วเปล่า
ที่แต่งเบาอ่ะ
เจออะไรหยิบมาเลยอะ <chuckles>
กลัว
อุ๊ย มาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โฮ ติดได้
<laughs>
มันติดว่ะ
เท่จ้ะเอ้ยคุณนี่มันเวทีผมผมจะดีดกีตาร์อยู่
สวัสดีครับ ผมขอ <chuckles> ผมขอแนบชิดหน่อยนะครับ
<chuckles>
ตาม
แล้วคุณเย่ออะไรคุณคุณทำอะไร
ตาดา
คุณตกปลาเหรอ
ตาดาตาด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 า
<chuckles> ธีมไงดีอะ My Idol
แล้วแล้วมันเคลียร์ยังไงเหรอ?
เฮ้ย
<chuckles> ครับ
กำลังอยากได้พอดีเลยอันนี้
ว้าย เฮ้ย
อย่าลืมอย่าลืมเนี่ยแนะนำด้วยนะครับว่า
อุ๊ย
เฮ้ย
แต่งเป็นอะไรมา
อ๋อ คนนี้ขุนพลแน่เลยอะ
อุ๊ย
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
มีแมวดำด้วย ว้าย
น่ารัก
ว้าย อุ๊ย
<laughs>
น่ารักจัง ใครอะ Regina เหรอเนี่ย?
Regina ใช่ Regina George
ใช่เลย อันนี้แต่งใครมา
เอ๊ย อุ๊ย สวย
ใครก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเห็นมันสวยดีก็เลยแต่ง
อันเดียวกัน
สองใบ
<chuckles>
<chuckles> สองใบร้อยกับพี่มูน
เหรอโอ๊ย <chuckles>
ว้าย
แล้วประเด็น
อะไร
โดเรม่อน
<chuckles> ใครนะ
บาปมาก โดเรม่อน
โดราเอ
โดราเอมอน
แป้ง <chuckles>
มอน น่าเกลียดมาก
เดินถามไปค่ะ
เอาไปเลยที่ หนึ่ง
เออ แหม
<chuckles>
มันคงไม่มีใครเกินหล่อนแล้วล่ะ
อุ๊ย น้องแป้งนี่
อือเฮ้ย แป้งบอยนี่
อุ๊ย
น้องแป้งนี่
จริงวะเนี่ยจริงวะเนี่ยนม
เฮ้ย
น้องแป้งนี่
สุกว้ายน่ารักจริงๆเลยให้ไปเลยหนึ่ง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 
แป้งบอยจ้ะ อา
แป้งบอยนี่ <chuckles>
ยี่สิบดาวปลาหมึกเต็มสิบปลาหมึกเต็มสิบ
น้องแป้งนี่
แป้งบอยอีกแล้วอืม
ดาวิ
เออ
ดาวิแต่เป็นใครจ๊ะโอ้ยโอ้
เออ
ย
เออ
เออ น่ารักจริง
น่ารักจริงๆเลยเอ้า
อืม
แล้ว
จริง
ทำไมพี่แป้งแบบว่า
อนาคตแป้งบอย
<chuckles>
ไอ้โดราเอมอน
เอ
อุ๊ยได้ที่
ชนะ
หนึ่ง
<laughs> โดราเอ
อ
โอ้โฮโดเรม่อนยังแพ้อะ
มอน
<chuckles>
มีเด็กบอกว่าให้ไปจบไลฟ์ที่ map หนูไหมเดี๋ยวพี่โมตามหนูมานะหนูหนูมีมี
อามาๆๆๆ
map ของตัวเองอยู่
เฮ้ย ทำไมเธอทำไมเธออลังการขนาดนั้นน่ะแป้งบอย
เออ
ภูมิใจนำเหนอ
อือน
อุ๊ย อุ๊ย จาไอแลนด์ อุ๊ย อลังการมาก
นี่ฮะที่แรกเลยคือเป็นจุดถ่ายรูปก็คือมีรูปปั้นแป้งบอยจุด เช็คอินเด็ก
Oh my
ว้าย
ๆที่เด็กๆชอบมาปีนหัวถ่ายรูปกันเกาะ
god
ปีนกระจกต
เกาะ
<chuckles> ไม่ขึ้น
รงนั้นน่ะ น่าเกลียดเชียว
<laughs>
แล้วก็นี่เป็นจุด hang out ฮะสามารถนั่งคุยกันได้ที่ก่อกองไฟอะไรอย่าง
อ
อุ๊ยแล้วแบบพอปีน
งี้
า
ได้ก็ปีนใหญ่เลยตอนนี้
นี่มีคนขับรถมาถึงนี่เลยเหรอ
อืม
คันนี้เหรอ นั่งด้วย อุ๊ย <laughs> งั้นวันนี้ขอบคุณน้องแป้งน้องเซมากๆนะคะที่มาอยู่ด้วยกันนะพี่ happy มากๆจริงๆ
อืม
ขอบคุณเหมือนกันครับสนุกมากๆเลยอยากเล่นกับพี่โมมานานแล้ว
อืมสนุกมากเลย
เจอกันครับผมหนึ่งสองตั้มไปละบาย
บ๊ายบาย อุ๊ย
ว้า
<laughs>
หนูชอบมากเลยที่แบบมี text เป็นแบบฟอนต์ฟอนต์ทาคูมาแบบน้องแป้งน้องเซอะความใส่ใจ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูไม่ออกไงว่าคนไหนน้องแป้งคนไหนน้องเซต้องใส่ไปหน่อย